สวัสดีครับ มีพี่ๆน้าๆหลายคนทักถามเข้ามาครับว่าตาจอดหรือตาจบนี่เราสานจั่งใดจั่งสิอยู่ว่าซั้นครับ เวลาเราปลดนี่ครับ ฝั่งขวานี่สิเป็นตาที่ผมกลับทางสานครับ มันสิข้อมันสิเห็นบ่ครับ ปมมันสิบ่คือกัน เพราะมันสลับทาง นี่ครับ ครับฝั่งจีนจะอยู่ฝั่งซ้าย ปึ๊บ วางครับ วาง กะเอาพอดีเราครับ แล้วก็สอดก่อน สอดในลักษณะนี้ครับ นะครับ ลักษณะ บีบครับ บีบแล้วก็เกี่ยวเก้านะครับ หนึ่ง สอง ตัก เวลาปล่อยก็ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ ดึงจักหน่อยครับ ครับ ออกมาแบบนี้ครับ ไฟจุดเลยครับ บีบครับ ได้แล้วครับ บีบแล้วก็ใส่สี